สวัสดีค่ะชาว Aquabbiew ทุกคนวันนี้บีบิวจะมา reaction react ใจกับตัวอย่างที่ไม่คิดว่าหนังเรื่องนี้มันจะมาถึงภาคสิบนะคะ นั่นก็คือ Fast X นั่นเองค่ะ ก็ตัวอย่างจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่านะคะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เปิดมาอย่างเฟี้ยว
I know that this road has been very hard.
กินข้าวอีกแล้วเหรอ
And yet here you are, building this magnificent family. What's going on in that head of yours?
Something little piece of it.
ไบรอันน้อย
They're not afraid of anything. But I am.
อุ้ยไบรอันน้อยโตแล้ว
Someone I love.
Dominic Toretto.
โดมินิก ทอเรโต
You're about to learn all about
jason momoa
built such a beautiful life, filled with love and family.
เปลี่ยนไปด้วยรักและครอบครัว
Got that chance. You stole that from me.
เอ้า
My future.
อ๋อ ภาคห้าที่ขโมย
My family.
มาแก้แค้น
I'm gonna break yours. Piece by piece.
เท่จัดเลยอะโอ้มีไปถ่ายที่อิตาลีด้วยเหรอ เวอร์
He's coming for you with everything.
อ่ะบรีลาสัน
I'm not sure anymore.
มันรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ปะเนี่ย
One of us might not come back from this. But we have to fight.
เออ
Never accept death when suffering is owed.
โอ้โห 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 โอ้โห
He's trying to tear us apart.
Winning used to be about winning. We raced for respect.
เมื่อก่อนแข่งเพื่อศักดิ์ศรีนะจ๊ะ
I raced to stop the bloodbath.
นี่
That's the problem with having such a big family. How do you choose the ones you save? Let's race!
จะซิ่ง หรือ โอ้โห แม่งรวมมาทุกภาคอะยอม ตาย
Know how to drive? What do you think?
It's showtime.
We go! Game recognizes game.
ชอบหุ่นบีลาสันหุ่นนี้มากเลยอะ กำลังดี เออ โอ้โห เวอร์เวอร์เวอร์
I'm coming for you, son.
อือหือ เครื่องบินเครื่องใจ โอ้โอ้ย
Here they come.
You will never be able to break my family.
โอ้โห นี่มันทรชนคนปล้นโลกหรือเปล่า เฮลิคอปเตอร์เอ่ยใด ไม่ตายหรอก
The morning sunshine.
เอ้า
Gotta be kidding me.
โอ้โห แม่งลงตัวร้ายทุกภาคอะ เออ บทสรุปปลายทางเริ่ม บทสรุปของปลายทางเริ่มขึ้นแล้ว แก เอาดีๆ ฉัน love jason momoa look นี้มาก คือมันเป็น look ที่แบบสีสันจัดจ้านอะ คือถ้าเอาในความรู้สึกเลยนะ ถ้าไม่นับรวมกับคนที่แสดงเป็น Kang Conqueror ที่เขาเพิ่งจะถ่ายลงนิตยสารที่เป็นใส่เสื้อสีชมพูนะ บีบิวกล้าการันตีว่า jason momoa คือคนที่ใส่สีสดใสแล้วปุ้งปิ๊ก ปุกปุ้งปิ๊กอะไรนะ ปุ๊กปิ๊กกิงกล่องแก้วแล้วดูเท่ดูดี คือเอาจริงๆว่าใกล้ๆกับน้องสักยามุนีใน Record of Ragnarok เลย คือแบบถ้าถ้าเอารูปเทียบเทียบกันในฉากจังหวะที่ต้องแบบ แข่งรถซิ่งอะ เออ แข่งรถซิ่งอะไรวะเนี่ย ที่ต้องแข่งรถกันเพื่อช่วยชีวิตใครสักคนหนึ่ง แก ดูดี แต่ว่า เหมือนแบบภาคนี้เหมือนเขาจะทิ้งท้ายให้ดอมโทเรโตเหมือนจะต้องตายเพื่อช่วยลูก แต่บีบิวเดาได้เลยว่าไม่ตาย และสุดท้ายจะต้องจบด้วยการที่ทุกคนมานั่งกินข้าวร่วมกันบนโต๊ะ จริง พูดเลย มันจะต้องมาเวนี้มาก แต่ถามว่าตัวอย่างนี้เวอร์ไหมบอกเลย Fast สิบคือเวอร์มาก Fast เก้าคือเราขึ้นอวกาศกันไปแล้วเอ่ยใด part นี้เหมือนกลับสู่สามัญ ยังอยู่บนพื้นดินไม่ได้ออกไปอวกาศ แต่มีการเอาเฮลิคอปเตอร์มีการปล่อยตัวลงจากเครื่องบินลำใหญ่แบบ แม่ถามจริงมันต้องเวอร์อะไรได้ขนาดนั้น แต่สำหรับบีบิวอะพอเห็น Triple R หรือ อาร์ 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 หนังอินเดียฉันก็รู้สึกว่า Fast ก็คือปกติแล้วล่ะ อืม อาร์ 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 ก็คือที่สุดที่ใจแล้ว ปล่อยสัตว์ป่าออกมาจากรถอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันว่าก็ ไม่มีอะไรที่มันเวอร์เกินไปแล้ว จริง แต่เนี้ยชอบชอบเลยรู้สึกว่ามันคือการรวมพลของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เพื่อมาเล่นเป็น Fast เพื่อเล่นใน Fast สิบไม่ว่าจะบีลาสันกัปตันมาเวล jason momoa อควาแมนหรือ john cena ที่เล่นเป็นพีซเมเกอร์คือรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่แท้ true เธอจริง มันมันจะมีภาคไหนมันจะเวอร์ได้อีกวะเท่าภาคเนี่ยคือนักแสดงก็คือเวอร์มากเปิดตัวเวอร์ทุกอย่างเวอร์เวอร์นี่คือคำชมนะคือมันดูแบบมันดูเวอร์จนเรารู้สึกแบบไม่ต้องสนกฎฟิสิกส์เอยใดอะไรแล้วทำไปเลยแล้วแบบ ถ้ามันจะจบภาคนี้ก็ให้มันจบแต่ถ้ามันจะไปต่อได้ก็ให้มันไปต่อจริง ความเวอร์ไม่มีใครเกินคือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหล่าแก๊ง Fast and Furious ที่เรารู้จักกันที่เขาเป็นครอบครัวเอยใดของเขาอะคือตอนเนี้ยไม่น่าสนใจเท่ากับตัวร้ายและตัวละครใหม่ๆที่โผล่เข้ามาจริงๆแล้วคือภาคเนี้ยธีมหลักมันคือย้อนกลับไปภาคห้าที่ไปขโมยตู้เซฟเขาเอยใดแล้วแบบ ไปขับทั่วริโออะเออแล้วเขาก็มาตามเอาคืนไงเออมันก็สมควรแล้วไงมันสมควรที่จะต้องโดนเอาคืนเอยใดต่างๆก็มาดูกันว่าสิ่งที่ ดอมโทเรโตได้ไปก่อวินาศกรรมเอยใดต่างๆในภาคห้าภาคสิบนี้มันจะจบได้อย่างไรฉันพูดเลยว่าฉันแอบอยู่ข้าง jason momoa ค่ะ เพราะฉันรักเขาค่ะรักเขาถึงขั้นมีป๊อปอควาแมนของเขาค่ะฉันรักเขานะคะ พูดได้แค่นี้จริงๆนะคะก็สำหรับ Reaction Fast and Furious X นะคะหรือ Fast X เรียกกันสั้นๆเนี่ยก็ของบีบิวจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเรียกว่าสนุกลุ้นระทึกบอกเลยว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจตัวละครมาใหม่ๆนี่ดีน่าสนใจทุกตัวเลยนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวกันได้นะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะสนับสนุนบีบิวในการทำคลิปหรือเป็นค่าอุปกรณ์หรือว่าค่ารักเองหรือว่าค่ากาแฟนะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะคะบอกเลยว่าเฮ้ยช่องดีๆแบบนี้ ไม่กดสนับสนุนไม่ได้แล้วป่ะเอออวยตัวเองไม่มีใครอวยอวยตัวเองก่อนค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของ บีบิว เลยก็สามารถกดติดตามได้ตามด้านข้างนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่า Aqaubiiew ค่ะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ ไลน์ Account Official ให้ติดตามกันนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ